หกข่าวเด่นหมอลำดังในรอบสัปดาห์อาทิตย์นี้สิมีข่าวหยังแหน่มาติดตามรับชมได้เลยนะครับ สวัสดีครับมื้อนี้เฮาสิมาสรุปข่าวในรอบอาทิตย์นี้มีข่าวหยังแหน่มาติดตามรับชมได้เลยนะครับ ข่าวที่แห้งที่สุดในอันดับหนึ่งในอาทิตย์นี้ก็มีข่าวเกี่ยวกับหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง โจยมนินทร์นั่นนะครับ ฉลองสองล้านวิวกับสูญเงินสองล้านบาท เรื่องเป็นของเรื่องก็คือโจยมนินทร์ ออกซิงเกิลใหม่จบแบบเท่ๆเพลงนี้ก็คนเขามาเบิ่งถล่มทลาย ก็ฉลองไปสองล้านวิวภายในเวลาบ่โดนครับแต่ว่าข่าวที่ น่าสิ สร้างความเสียให้โจยมนินทร์ก็คือ ซ้อนุชอะเนาะครับถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกให้โอนเงินไปกว่าสองล้านบาท เรื่องนี้ก็คือโจยมนินทร์ก็ไปหาทางตำรวจ
แผนกอาชญากรรมทางเทคโนโลยีทางจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ปรากฏว่าก็ได้ คนร้ายมาหนึ่งคนนะครับเป็นคนที่ รับเปิดบัญชีให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์
ก็ต้องมาตามกันต่อไปละว่าหลังจากที่จับคนร้ายได้แล้ว โจยมนินทร์สิได้เงินคืน ทั้งเบิดบ่หรือบ่ได้คืนนะครับ ข่าวอันดับสองการหายจากโควิดของหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยช่วงนี้ก็ออนทัวร์อยู่กรุงเทพมหานครนะครับหลังจากที่ทีมงานหมอลำใจเกินร้อย บอยศิริชัย ติดโควิดกันยกวง นะครับหลังจากนั้นคือบอยศิริชัย ใส่ทำงานหมอลำใจเกินร้อยเป็นที กักตัวเป็นโรงพยาบาลชั่วคราว กักตัวอยู่สองอาทิตย์นะครับหายจากการเป็นโควิดแล้ว งานแรกก็คือมาที่จังหวัดยโสธรวัดป่าสุริยไลอำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธรเป็นการแสดง สดครั้งแรกหลังจากติดโควิดแฟนๆก็มาต้อนรับกันอย่างหนาแน่นนะครับ หลังจากนั้นก็ไปเปิดไลฟ์สดกลุ่มปิดอยู่ที่สำนักงานบอยศิริชัย ในวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าหลังจากไลฟ์สดแล้วก็ ทั่วกรุงเทพต่อเลยนะครับในวันที่สิบเก้าที่ลาดกระบัง วันที่ยี่สิบมื้อนี้นะครับ ยี่สิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทางคณะหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยนะครับก็สิไปเปิดการแสดง อยู่ที่ตลาด ตลาดทวีทรัพย์เลียบคลองทวีวัฒนากรุงเทพนะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดแสดงอยู่ที่ตลาดปัฐวิกรณ์ นวมินทร์เจ็ดสิบสองนะครับ ข่าวอันดับสามการประกาศติดโควิดของหมอลำแพรวพราวแสงทองนะครับมีศิลปินในวงติดกันอยู่สิบเจ็ดคนเนาะ ช่วงนี้ก็คือสิกักตัวกันอยู่หลังจากมีข่าวข่าวเกี่ยวกับ เรื่องที่ดินกับญาติพี่น้อง การแบ่ง ที่ดินกันนะเอาเขตที่ดินนะเนาะครับของแพรวพราวแสงทอง แล้วก็การซื้อที่ดินของ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับสิบสามไร่เป็นสำนักงานของแพรวพราวแสงทองบ่ห่างจากที่เก่าหลายปานใดนะครับแต่ห่างจากที่ชุมชน สีมาเฮ็ด ไร่สดนาริตะไร่สดแล้วก็ใส่เป็นสำนักงานเป็นอาณาจักรแห่งใหม่นะครับเป็นสำนักงานของทีมงาน ที่กระกว้างขวางเหมาะ กับตั้งเป็นอาณาจักรหมอลำนะครับสำหรับแพรวพราวแสงทองและผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ข่าวอันดับที่สี่แม่นกน้อยอุไรพรประกาศหารถสิบล้อที่หายไปหลังจากวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิแสดง ไลฟ์สดผ่านกลุ่มปิดที่สำนักงานของหมอลำ เสียงอีสานนะครับปรากฏว่ารถสิบล้อคันหนึ่งหายไปพร้อมกับคนขับติดต่อบ่ได้ ในรถก็สิมีอุปกรณ์สำหรับตั้งเวทีประกอบการแสดงนะครับในการไลฟ์สด กามาไลฟ์สดพักกามาไลฟ์สดบอกว่าประกาศหาคนขับรถและก็รถที่หายไป แต่จังไดก็ดีก็ในคืนที่วันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์ วงนกน้อยก็ยังเปิดการแสดงผ่านกลุ่มปิดได้อยู่ในสำนักงานของนกน้อยอุไรพรเนาะครับ ข่าวเด่นอันดับที่ห้าการกลับมาของหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรหลังจากที่บ่ได้แสดงสดหน้าเวทีกันมาอีก มายาวนานนะครับ งานแรกก็มาแสดงอยู่ที่ อำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธรวัดป่าสุริยาลัยนะครับวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้าการออนทัวร์ของ หมอลำนามวิหก ที่เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นเสียงวิหกเนาะครับ ในรอบนี้ก็มาอยู่ที่จังหวัดยโสธรจำนวนสามท่อนสามมือนะครับแสดงวันที่สิบหกที่วัดป่าสุริยาลัย แล้วก็พักอยู่ที่วัดป่านะเนาะครับคืนหนึ่ง วันที่สิบเจ็ดหลังจากนั้นก็พาทีมงานไปที่กูจาน อำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรแสดงกันต่อในวันที่สิบแปด ก็ถือว่าเป็นการแสดงสดครั้งแรกออกหน้าเวทีครั้งแรกหลังจากที่อยู่ที่มันที่ตั้ง ในจังหวัดอุดรเนาะครับ แต่ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันหลายอยู่ว่าทีมงานยังบ่เต็มร้อยปานใดนะครับ การร้องการล่ำก็ยัง การร้องการล่ำระหว่างนกพงศกรกับยูกิก็ถือว่า สอบผ่านเนาะครับ การแสดงถือว่าผ่านแต่ว่า ก็สิมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันหลายประการมาเทื่อนี้ครับ แดนเซอร์ก็น้อยเนาะครับแดนเซอร์ก็บ่หลาย ถือว่าเป็นการแสดง ของศิลปินช่วงโควิด เพราะว่าการสิ ตั้งหน้าตั้งตาซ้อมอยู่ที่สำนักงานเวลาบ่มีงานมันก็เฮ็ดให้บ่มีกำลังใจในการที่ซ้อมนะครับแต่ถ้าได้ออกงานออกการ ต่อไปก็สิดีขึ้นการแสดงหน้าเวทีของแดนเซอร์ของ หลายๆอย่างของ เสียงวิหก กระโทษศิลปินบ่ได้นะครับการมาของหมอลำ เสียงวิหกเทื่อนี้ก็ใส่เวทีของสายัณห์ซาวด์อุบลนะครับ ระบบเครื่องเสียงกับอุบลมื้อแรกที่แสดงอยู่วัด สุปาสุริยาลัยบางที่ไม่ก็บ่ดังเนาะครับ ไม่บ่ดัง เออมันคุกคักอยู่ลางเทื่อก็มีเสียงหอนเข้าจังซี่นะครับทางช่องของลุงศักดิ์กลับไปเบิ่งคือกันนะครับ ก็เป็นการติเพื่อก่อเนาะครับเพื่อจะได้ปรับปรุงพัฒนาต่อไป สำหรับการออนทัวร์ของศิลปินในจังหวัดยโสธรช่วงนี้ก็มีหลายคณะที่เข้ามาเนาะครับมีทั้งบอยศิริชัยก็มาแสดงนกพงศกร ขวัญใจแฟนๆแต่คืนที่ผ่านมาก็มีปฐมบันเทิงศิลป์มาแสดงสอดแจ้งคือกันนะครับใน กูจานอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรเมื่อคืนที่ผ่านมาก็สอดแจ้งสำหรับหมอลำ ปฐมบันเทิงศิลป์นะครับ ข่าวเด่น อันดับที่หกนะครับการ ประกาศเลื่อนการแสดงของหมอลำขวัญใจแฟนๆแม่นจักรพันธ์เมื่อคืนวันที่ เมื่อนี้นะครับวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าปกติ หมอลำขวัญใจแฟนๆที่วัดโนนสว่างอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรนะครับกับประกาศ ยกเลิกการแสดงไปแล้ว อุดรยังมีปัญหาอยู่เรื่องการแสดงนะครับ แม้กระทั่งวงของหมอลำเสียงวิหก การแสดงในอุดรบ่ได้เนาะยังมีปัญหาอยู่แต่ว่าช่วงนี้ศิลปินต่างๆส่วนหลายก็สิมาที่จังหวัดยโสธรกันนะครับงานบุญประจำปีอีหยังต่างๆยังแสดงอยู่ในจังหวัดยโสธรส่วนจังหวัดอุดรนะครับวัด โนนสว่างอำเภอหนองวัวซอของหมอลำขวัญใจแฟนๆก็ ยกเลิกไปนะครับแต่ หมอลำขวัญใจแฟนๆก็ไปขึ้นป้ายไว้ที่วันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์นะครับที่ตลาดแม่สุร่างจังหวัดอุดรนะครับ ถ้าถึงมือแล้วสิแสดงได้บ่ก็ต้องติดตามกันต่อไปอัปเดตกันเป็นมือต่อมือเนาะครับ ก็เอาข่าวข่าวเกี่ยวกับวงการหมอลำมาสรุปให้ฟังในรอบสัปดาห์ บางวงอาจสิเว้าบ่ได้ทั่วถึงเนาะครับข่าวหมอลำแต่ละ มื้อนี้หลายแห้งนะครับเพราะว่าศิลปินเกิดใหม่ หลายกันอีหลีนะครับ จะเอามาสรุปเท่าที่สิสรุปได้นะครับถ้ามีความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามา ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปคลิปหน้าจะมาพบกันใหม่สวัสดีครับ